ดีครับมาดูพระเครื่องกับช่อง YouTube ไอซ์ชัยนาทนะฮะ องค์แรกนะครับเป็น เต่าอนามัยหลวงปู่หลิวนะครับเต่ารุ่นอนามัย หลวงปู่หลิวตอกหนึ่งโค้ดนะครับ เต่าอนามัยหลวงปู่หลิว ด้านหน้าเนี่ยเขาเลี่ยมชนพลาสติกนะนะจมูกสวยนะครับ เต่าอนามัยหลวงปู่หลิวนะเป็นเต่ายุคแรกนะยุคแรกๆแล้วก็เป็นเต่าที่ ทำออกมาได้ใหญ่ที่สุดนะของสายเต่าหลวงปู่หลิวนะครับ ทองแดงผิวไฟสวยๆพระเคยแตะหกเจ็ดพันนะพระรุ่นนี้นะครับ หายากมากนะองค์นี้สภาพสวยเดิม เอา สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทเต่าอนามัยหลวงปู่หลิววัดไร่แตงทอง สี่พัน บาท ปูหนังหลวงปู่นายนะครับ ปูหนังหลวงปู่นายวัดบ้านแจ้ง สภาพสวยนะครับ นี่ก็สายเหนียวนะฮะสายเหนียวเหนียวจ๋าเลยนะครับเอา สามพัน บาทนะ สามพัน บาทปูหนัง เหรียญรูปไข่ หลวงพ่อจรัญนะครับเนื้อนวโลหะ ทำบุญ หนึ่งพัน บาทนะครับออกจากวัด หนึ่งพัน บาทเอาสี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยบาทนะเบาๆสี่ร้อยบาท พระผงรูปเหมือน หลวง ปู่เผือกวัดสาลิโขนะครับปีสองห้าศูนย์เก้านะ พิธีใหญ่นะครับหลวง พ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับร่วมเสกนะแล้วก็อีกหลายเกจินะครับปีศูนย์เก้า ประสบการณ์สายเหนียวนะมีประสบการณ์นะครับ ในเรื่องสายเหนียวนะคงกระพันเนี่ย เอาสี่ร้อยนะฮะสี่ร้อยพระผงหลวงปู่เผือก เหรียญหลวงพ่อสิม ปีหนึ่งเจ็ดนะครับหลังพระปิดตานะครับหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องนะปีหนึ่งเจ็ด หลังพระปิดตา ต่อโค้ดนะครับต่อโค้ดด้านขวา เอาแปดร้อยนะผิวลุ้งนะครับหลวงปู่สิมเล่นเล่นกันทุกรุ่นนะเอาแปดร้อย เหรียญสมเด็จโตวัดเทพากรนะครับหลวงปู่ โตะปู่เสกนะหลวงพ่อกวยด้วยนะหลวงพ่อเทพากร ปู่โตะพ่อกวยเสกเอาสี่ร้อยบาทนะครับเป็นทองแดงกระไหลทอง พ่อ ท่านพรหมวัดพลานุภาพนะจอบใหญ่ปีห้าห้านะครับสี่ร้อยบาทเลขโค้ดหนึ่งสองนะฮะ เนี่ยไม่ใช่เนื้อทองแดงนะเขาเรียกเนื้ออะไรต้องไปดูอีกทีนะฮะเนื้อพิเศษนะของทาง ทางใต้นะเอาสี่ร้อยจอบใหญ่ พ่อท่านพรหมวัดพลานุภาพ เหรียญปีสองหกนะครับหลวงพ่อนาถวัดศรีโลหะนะฮะ เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทสายเหนียวเมืองกาญ หลวงพ่อเทียมนะวัดกษัตรานะไทยรักไทย นะหลวงพ่อเทียมสายเหนียวนะครับหลวงพ่อเทียม วัดกษัตรา นะพื้นที่ประสบการณ์สูงนะครับ เอาสี่ร้อย สี่ร้อยบาท ใต้ร่มเย็นนะสวยๆ ใต้ร่มเย็นปีสองหก ใต้ร่มเย็นปีสองห้าสองหกนะฮะเอา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะทองแดงชุบชุบนิกเกิลนะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท นางกักนางกวักวัดสารนาถนะฮะข้างบนเนื้อเปิดไปหน่อยนะฮะ นางกวักวัดสารนาถองค์นี้จะตัดชิดนะปีสองสี่เก้าเก้าแม่ชีบุญเรือน อธิษฐานจิตนะเอาแค่สี่ร้อยนะฮะเอาเบาๆสี่ร้อยบาท ติดหน้าจมูกหน้าตาติดนะครับ ปากก็เห็นนะเอาสี่ร้อยนะครับ รับเสด็จหลวงพ่อคูณสวยแชมป์นะครับอแตก รับเสด็จหลวงพ่อคูณ อแตกนะ อแตกนิยมนะครับผิวประหลอดลุ้งหน้าหลังนะสวยๆ อแตกนะเอาพันสองนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทผิวสวยแชมป์ เหรียญหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมนะครับ เอาสามร้อยนะฮะจังหวัดนครปฐม เหรียญหล่อสามร้อยบาท หลวงพ่อหลวงปู่เสงวัดบางนาปีสามศูนย์นะครับ จังหวัดปทุมธานีเอาสามร้อยนะฮะสามร้อยบาท หลวงพ่อทองใบนะครับสามร้อยบาท จังหวัดอ่างทองปีสามหกนะฮะสามร้อย เหรียญหลวงพ่อเกษม ปีสามห้านะครับ หลวงพ่อเกษมปีสามห้าศาลอะไรอะ ศาลจังหวัดลำปางนะจัดสร้างนะครับ สามร้อยบาทนะฮะสามร้อยบาท ใครสนใจรายการไหนก็ทักไลน์มานะครับ ไอ ดี ไลน์ เอ ซี เอ แอล แอล วี อี ที อี นะครับ Facebook ธนวัฒน์ทรัพย์พ่วงนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง เจ็ด หก เก้า สี่ เจ็ดนะครับสวัสดีครับ